I'm a motherfucker gentleman.
โอเคครับผมสวัสดีครับกลับมากับรายการตะปูน็อตแคสเกมมิ่งกันอีกครั้งนะ อยู่กับเกม Xshot นะ เดี๋ยวเราจะรู้นะ เข้าไปนะฮะ ปึ๊บ แหมเสียงอย่างนี้แสดงว่าผมต้องมาสอนการเปลี่ยนเพลง Xshot กันอย่างแน่นอนนะครับผม คราวนี้จะเปลี่ยนแบบไม่ใช้เพลง ครั้งก่อนเนี่ยผมจะใช้เพลงของตัวเองนะ ก็ครั้งนี้จะเป็นเพลงที่เราต้องการนะ ซึ่งผมขอ ออกตัวก่อนเลยว่า นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ First Blood ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ Double Q ที่ผมเล่นเป็นประจำนะ คือเซิร์ฟเวอร์ Double Q เขาซ่อมแซมอยู่นะ ก็นี่นะครับ ก็เสียงก็จะถูกเปลี่ยนนะมาที่ Item Mall ครับ โอ้โห ตอนนี้ต้องการผู้สนับสนุนนะฮะ ไม่ใช่ว่าผมอยากรีวิวจริงๆอะ อยากรีวิวมากเลยเนี่ย พวก อะไรพวกเนี้ย แต่ก็จะไปขอคุณทีมเขาซะตลอดก็มันก็ไม่ได้หรอกนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นการรบกวนเขามากเกินไปนะฮะ เดี๋ยวจะโดนเขาด่าเอานะครับ ก็อยากได้เหมือนกันนะผู้สนับสนุนเนี่ย ก็เราลองเข้าไปในที่รอห้องกันดีกว่า ไปเลยไปเลยไปเลย กำห้องเต็ม นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เข้าเกมไปเลย อ้าว ไม่สมดุล เฮ้ย กดอยู่วะ ก็จะเป็นเสียงรอห้องก็จะเป็นอย่างนี้ เราลองเข้าดู เสียงในห้องนะครับ ในห้อง กดไป กดการ ออปชั่น เสียงเปลี่ยนอะ กำไม่มีเสียงอีกด่านนี้ งั้นไปด่านอื่น นี่สร้างห้องเองเลยก็ได้ โอ้ หาห้องอ่ะ หาห้องอ่ะ เอาห้องนี้เข้าไปแล้วรู้เรื่องเลยอะครับ นี่ไง เข้าไปเถอะ พอเข้ามานะครับ ก็จะมีเพลงนี้นะฮะ ก็ให้กด ออปชั่น จะมีอีกเสียง ก็จะเป็นเสียงนี้นะ ก็เท่าที่ผมรู้ก็น่าจะมีแค่นี้นะฮะ ก็จะมีอยู่แค่นี้แล้วฮะเท่าที่ผมรู้นะฮะ ก็น่าจะมีแค่นี้แล้วนะครับ ก็ไปที่เดสก์ท็อปดูวิธีการลงกันเลยนะครับผมไปกันเลย ก็กลับมาที่หน้าจอเดสก์ท็อปผมนะฮะก็เดี๋ยว ก็สิ่งที่ต้องใช้ก็จะมี XShot กับXShot Music ที่ผมหาเจอมาเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไปดาวน์โหลดกันได้ทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะฮะให้กด property นะครับเพื่อเปิดโฟลเดอร์ XShot กูไม่ทายกูไม่เทยแล้วนะไปไหนก็ไปไป ก็ให้เข้ามาที่โฟลเดอร์ Music ก่อน แล้วก็เปิดตัวนี้ขึ้นมานะ แล้วก็ให้เข้ามาในนี้นะ แล้วก็กด Ctrl A นะครับ แล้วก็ลากเข้ามาเลยนะฮะ รอสักครู่นะ นี่ฮะวิธีง่ายๆฮะที่เด็กกากๆก็ทำได้นะครับ ก็กดอันนี้ไปหมดเลย move and replace อะไรก็ไม่รู้เลย กดไปเลยหมดแล้วนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ปิดนะ แล้วก็ลองเข้าเกมไปดูกันเลยนะครับผมก็จะเป็นอย่างที่ผมทำไว้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ลองทำตามกันดูนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจด้านล่างแล้วเข้าไปสมัครสมาชิกในเว็บบอร์ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ